หยุดการสลายกระดูกทำอย่างไร กระดูกสลายได้จากภาวะที่เลือดมีภาวะเป็นกรด เพราะฉะนั้นอาหารใด ๆ ก็ตาม เครื่องดื่มใด ๆ ก็ตามที่ทำให้เลือดเป็นกรดจะสลายกระดูกมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นมาจากไหนล่ะ 1. งดขนมหวาน น้ำอัดลม แอลกอฮอล์บุหรี่ พวกนี้มันจะก่อให้เกิดความเครียดกับร่างกาย สวัสดีค่ะนี่เราจะมาเสริมความแข็งแกร่งของกระดูกกันนะคะ วิธีการวัดความแข็งแรงของกระดูกที่ดีที่สุดคือไปตรวจ DEXA scan เขาเรียกว่าเป็นการตรวจมาตรฐานของความหนาแน่นของกระดูกนะคะเอามาดู 7 step ในการเพิ่มความแข็งแรงให้กระดูกนะ อันนี้เป็นข้อที่ 1 แล้วเรารู้ว่ากระดูกมีการสร้างและสลายทุกวินาทีนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยข้อที่ 1 เราก็ควรที่จะไปตรวจกระดูกนะคะ เราจะได้รู้ความจริงว่าตอนนี้เราอยู่ในระดับปกติ หรือกระดูกบางหรือกระดูกพรุนมันไม่เหมือนกัน step มันก็จะเป็นแบบปกติจะเป็นสีเขียว แล้วก็เป็นกระดูกบางเขาเรียกว่า osteopenia นะ มันก็จะเป็นโซนตกอยู่ในโซนสีเหลือง แล้วก็อันนี้กระดูกพรุนเขาเรียกว่า osteoporosis นะ อันนี้จะเป็นโซนสีแดงเลยนะ แล้วเวลาวัดตรวจ DEXA scan เนี่ยนะ ตรวจความหนาแน่นของกระดูกเขาจะวัดอยู่ 3 จุด ข้อมือซ้าย วัดตรงข้อสะโพกนะ แล้วก็วัดตรงกระดูกสันหลัง ข้อ 2 ดูแลเรื่องกระดูกดีๆก็คือการออกกำลังกายนะ เพื่อเพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูก นั่นก็คือการออกกำลังกายแนวตั้งนะคะ เพราะฉะนั้นก็คืออาจจะเดิน อาจจะจ็อกกิ้งได้ไป dance แล้วก็ปีนผาได้ถ้ายังไหวนะ เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะเพิ่มในเรื่องของความหนาแน่นของกระดูกแขน นั่นก็คือให้ push up หรือให้ยกดัมเบลเป็นแบบ free weight หรือให้ใช้พวกยางยืดยกตัวอย่างแบบนี้ อันนี้ก็คือพวก resistance band นะคะ จะช่วยในเรื่องของความหนาแน่นของพวกแขน ข้อที่ 3 ก็คือในเรื่องของตัวแคลเซียม ร่างกายของเราอ่ะต้องการแคลเซียมในแต่ละวัยไม่เท่ากัน ถ้าเป็นในวัย 50 เราก็ต้องการอยู่ประมาณวันละ 1,200 มิลลิกรัมต่อวันนะ ในเด็กหรือในคนท้องก็ต้องการมากกว่านี้อีกนะแต่ว่าในวัยทำงานอาจจะ 1,000 อะไรเงี้ยเนาะแต่ทีนี้สำคัญก็คือว่าแล้วเราจะได้แคลเซียมมาจากไหน ถ้าในอาหารธรรมชาติ เราก็จะได้มาจากพวกผักใบเขียวนะ ในโยเกิร์ตก็มี ในเต้าหู้ แล้วก็ ในปลาเล็กปลาน้อยกุ้งฝอยนะ ข้อที่ 4 แล้วนะถ้าจะเสริมแคลเซียมนะ ก็ให้เสริมในรูปแบบของแคลเซียมได้ง่ายก็คือแคลเซียม L-threonate นะคะส่วนฟอร์มที่ไม่ควรใช้นะคะคาร์บอเนตนะเพราะว่าแคลเซียมคาร์บอเนตอันนี้มันไม่ค่อยละลายนะเพราะฉะนั้นนะอย่างในการเสริมอย่างเงี้ยค่ะ อย่างพวกแคลเซียม L-threonate เนี่ยก็แนะนำว่าเราควรจะเสริมสักประมาณ แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคนที่กิน แคลเซียมตามธรรมชาติเยอะก็อาจจะเสริม300มิลลิกรัมหรือถ้าเกิดว่ากินแบบโดยทั่วๆไปแล้วก็เสริมได้สักวันละ600มิลลิกรัมต่อวันแต่ทีนี้สำคัญกว่าในเรื่องของการกินแคลเซียมเวลาที่เรากินแคลเซียมเนี่ยนะเราต้องมั่นใจว่าแคลเซียมเอาไปใช้ได้นี่เป็น step ที่5นะคะมันจะต้องขึ้นอยู่กับองค์ประกอบที่สำคัญอีก2ตัวนั่นคือมีการดูดซึมแคลเซียมเข้าไปในลำไส้ถึงในกระแสเลือดได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นวิตามิน D3 เราก็คือเจอในแสงแดดต้องแบบออกไปเจอแดดบ้างโดยเฉพาะหน้าหนาวมันไม่ค่อยมีแดดใช่ไหม30 นาทีถ้าเป็นในงานคลินิกนะคะก็คือพบว่าถ้าเปลือยเลยเนี่ยนะตอนเที่ยงก็จะให้วิตามินดีประมาณ 2,000 IU นะคะถ้าเกิดว่าระดับวิตามินดีในร่างกายนะถ้าสมมติว่ามันเจาะออกมาแล้วนะมันน้อยกว่า 20 เนี่ยอันนี้ถือว่าอยู่ในภาวะพร่องถ้าจะให้ดีควรที่จะมีวิตามินดีมากกว่า 40 นาโนกรัม per ml นะอันนี้ก็คือว่าอยู่ในช่วงอันนี้ก็คือใช้ได้แต่ถ้าดีที่สุดก็คืออยู่ในช่วง 60-80 นาโนกรัม per ml อันนี้เขาเรียกว่า optimal level ทำไมวิตามิน D3 ถึงสำคัญเพราะว่าวิตามิน D3 เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ดูดซึมแคลเซียมที่ลำไส้ได้ข้อที่ 6 เวลาที่เรามีแคลเซียมเรามีวิตามิน D3 แล้วเนี่ยเราต้องมั่นใจว่าแคลเซียมที่ถูกดูดซึมเข้าไปเนี่ยนะมันไปเกาะที่กระดูกด้วยสมมติอันนี้เป็นหลอดเลือดอันนี้เป็นกระดูกเราแคลเซียมเนี่ยจากอาหารที่เรากินจะถูกดูดซึมเข้าสู่ enterocyte อันนี้เป็นผนังลำไส้ตัวนี้จะต้องใช้วิตามิน D3 ในการที่จะดูดซึมตัวแคลเซียมในอาหารเนี่ยนะดูดซึมเข้าที่ลำไส้เข้ามาในกระแสเลือดจะต้องใช้วิตามิน D3 แล้วจากวิตามิน D3 เนี่ยจะให้แคลเซียมเข้ามาเกาะที่กระดูกจะต้องใช้อีกตัวหนึ่งก็คือวิตามิน K2 เพราะฉะนั้น K2 เจอในไหน K2 จะเจอในผักใบเขียวแต่ไม่ได้พบในรูป K2 นะมันพบในรูปของ K1 แล้ว K1 ก็จะเปลี่ยนโดยจุลินทรีย์ในลำไส้จะเปลี่ยน K1 เป็น K2 อีกทีหนึ่งข้อที่ 7 นะอันนี้สำคัญมากหยุดการสลายกระดูกทำอย่างไรกระดูกสลายได้จากภาวะที่เลือดมีภาวะเป็นกรดเพราะฉะนั้นอาหารใดๆก็ตามเครื่องดื่มใดๆก็ตามที่ทำให้เลือดเป็นกรดจะสลายกระดูกมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นมาจากไหนล่ะ 1. งดขนมหวานน้ำอัดลมแอลกอฮอล์บุหรี่พวกนี้มันจะก่อให้เกิดความเครียดกับร่างกายนี่คือ 7 ข้อโอเคนะจ๊ะทุกคนวันนี้หมอศรินไปก่อนบ๊ายบายค่ะ